วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก สถานศึกษาอาชีวศึกษาคุณภาพชายแดนใต้ มุ่งเน้นการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาและผลิตกำลังคนด้านวิชาชีพ ตามมาตรฐานการอาชีวศึกษาคุณภาพ สู่ความเป็นเลิศ เพื่อให้มีสมรรถนะวิชาชีพ และคุณลักษณะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาฝีมืออาชีพสู่มาตรฐานสากล ปรัชญาวิทยาลัย เปี่ยมคุณธรรม ก้าวนำวิชาการ ประสานสังคม ภายใต้การบริหารงาน นำโดย นายชาญชัยประทีปเกาะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก นายกัตฟีดอแม รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียนนักศึกษา นางจัญญาพรปลื้มสำราญ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายบุสตามันกามะ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายประกรณ์เจ๊มะ ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก ได้มีประกาศจัดตั้งขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นสถานศึกษาในสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันมีเนื้อที่ดำเนินการจัดการเรียนการสอนทั้งหมดจำนวน สี่ หน่วยบริการ ได้แก่ วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก หน่วยบริการที่หนึ่ง ตั้งอยู่บริเวณเส้นทางสุไหงโกลกตากใบ เลขที่ หนึ่งสองสาม หมู่ที่ สาม ตำบลปาเสมัด อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส มีเนื้อที่ทั้งหมดจำนวน สามสิบสอง ไร่ สองงาน แปด ตารางวา วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก หน่วยบริการที่สอง ได้รับการมอบที่ดินจากนายโกะนางดำบุญรักษ์ถวายที่ดินแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตั้งอยู่ตำบลปาเสมัด อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส มีเนื้อที่จำนวน เจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน ห้า ตารางวา ศูนย์ศึกษาอบรมวิชาชีพอำเภอแว้ง วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก หน่วยบริการที่สาม ตั้งอยู่บ้านเขา เลขที่ สามสิบ หมู่ที่ หก ตำบลโละจูด อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส มีเนื้อที่ทั้งหมดจำนวน สอง แปลง แปลงที่ หนึ่ง จำนวน เจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา และแปลงที่สอง จำนวน ยี่สิบ ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบเก้า ตารางวา ศูนย์ศึกษาอบรมวิชาชีพ อำเภอสุไหงปาดี วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก หน่วยบริการที่ สี่ ตั้งอยู่บ้านควร หมู่ที่ หก ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ตามนโยบายการพัฒนาอาชีวศึกษา เรียนดี มีความสุข ภายใต้แนวคิด การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชาติ ทั้งนี้มุ่งหวังเพื่อสังคมเป็นสุข มีอาชีพ มีงานทำ ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง เพื่อการพัฒนาประเทศ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบัน วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก มีอัตรากำลังคน ดังนี้ ฝ่ายบริหาร จำนวน ห้า คน ครู จำนวน ห้าสิบเจ็ด คน ฝ่ายสนับสนุน จำนวน ห้าสิบสาม คน รวมทั้งสิ้น จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรดังนี้ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และหลักสูตรอบรมวิชาชีพระยะสั้น โดยมีสาขาวิชาที่เปิดทำการเรียนการสอน ดังนี้ หนึ่ง ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ตัวถังและสีรถยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้า สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างก่อสร้าง สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สอง ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด สาม ประเภทวิชาอุตสาหกรรมดิจิทัล และเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สี่ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สาขาวิชาการโรงแรม สาขาวิชาการท่องเที่ยว ห้า ประเภทวิชาอุตสาหกรรมอาหาร สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ หก ประเภทวิชาเกษตรกรรมและประมง สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ สาขาวิชาพืชศาสตร์ วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ตรงตามวิชาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของการสร้างอาชีพ ให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก มีการจัดการฝึกอบรมวิชาชีพ ในหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น แก่โรงเรียนสอนศาสนาเอกชน โรงเรียนปอเนาะ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และประชาชนทั่วไป โดยมีหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ดังนี้ หนึ่ง สาขาวิชาเทคโนโลยีความงาม ให้บริการฝึกอบรมตามหลักสูตรทางด้านเทคโนโลยีความงาม การบริการตัดผมเคลื่อนที่ในชุมชนโดยรอบอำเภอสุไหงโกลก ให้บริการร่วมกับกิจกรรมอำเภอเคลื่อนที่และจังหวัดเคลื่อนที่ สอง สาขาวิชาผ้าและเครื่องแต่งกาย ให้บริการฝึกอบรมตามหลักสูตร จัดการเรียนการสอนในรายวิชาการตัดเย็บเสื้อสมัยนิยม การบริการฝึกอบรมในโครงการพิเศษต่างๆ กิจกรรมการสอนการตัดเย็บเสื้อผ้า สร้างอาชีพร่วมกับชุมชนกลุ่มสตรีในพื้นที่ วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษา เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาทางด้านวิชาชีพ ให้แก่ผู้เรียนระดับมัธยมศึกษาในพื้นที่ใกล้เคียง โดยมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ดังนี้ หนึ่ง รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบทวิศึกษา สอง รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบคู่ขนาน สาม รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบสะสมหน่วยกิต เครดิตแบงก์ วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก ดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ทั้งทางด้านทฤษฎีในห้องเรียน การฝึกปฏิบัติในห้องปฏิบัติการ การออกฝึกงานในสถานประกอบการที่มีมาตรฐาน รวมไปถึงการจัดโครงการ กิจกรรมสนับสนุนผู้เรียน ให้เกิดทักษะความสามารถต่างๆ ที่หลากหลายตามความถนัดของผู้เรียน เช่น กิจกรรม Fix It Center กิจกรรมอาชีวะจิตอาสา กิจกรรมด้านศาสนา กิจกรรมด้านกีฬา กิจกรรมด้านดนตรี วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนทางด้านทักษะอาชีพ ให้เป็นผู้มีฝีมือทางด้านวิชาชีพสมรรถนะสูง เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่า สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า เปี่ยมคุณธรรม ก้าวนำวิชาการ ประสานสังคม วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก มุ่งสร้างกำลังคน เพื่อพัฒนาถิ่น เพื่อพัฒนาชาติ เพื่อชาติมั่นคงต่อไป